สานศิลป์สรรสาระ สาระแห่งศาสตร์และศิลป์ โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม
เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง ไม่ควรฟุ้งฝืนไฟหาตะเข็บ ถ้าเพลอมันกัดเจ็บจะยุ่งขิง เสียเวลาไม่คุ้มค่าควรประวิง ทุกทุกสิ่งมองแต่ดีมีอยู่พอ มอง แต่ แง่ดีเธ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 อ
ขอสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกับดิฉัน จิรัชยาวรรณ รัตนพันธ์ และศุภรัตน์ ศรีนาค ผู้ดำเนินรายการ สานศิลป์สรรสาระ จากสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม พบกันในตอน วัฒนธรรมประเพณีภาคกลาง ภาคกลางถือได้ว่าเป็นจุดศูนย์กลางของประเทศไทย ที่ครอบคลุมพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งอยู่กึ่งกลางระหว่างภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคใต้ ส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยที่ราบซึ่งเกิดจากการที่แม่น้ำพัดเอาเศษหิน เศษดิน กรวดทราย และตะกอนมาทับถมพอกพูนมานับเป็นเวลาล้านๆปี บริเวณที่ราบของภาคนี้ กินอาณาบริเวณตั้งแต่ทางใต้ของจังหวัดอุตรดิตถ์ลงไปจรดอ่าวไทย นับเป็นพื้นที่ราบที่มีขนาดกว้างใหญ่กว่าภูมิภาคอื่นๆของประเทศ จึงมีวัฒนธรรมภาคกลางที่น่าสนใจมากมาย นอกจากนี้ ภาคกลางจะเป็นจุดศูนย์กลางทางด้านภูมิศาสตร์แล้ว ภาคกลางยังเป็นศูนย์รวมวัฒนธรรมของแต่ละภาคอีกด้วย เนื่องจากบางจังหวัดในภาคกลางคาบเดียวกันระหว่างภาคต่างๆมากมาย ซึ่งวันนี้ก็ขอรวบรวมข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับภาคกลางมาฝากกันนะคะ ไปดูกันสิว่าประเพณีและวัฒนธรรมของภาคกลางจะมีลักษณะเฉพาะตัวอย่างไรบ้าง เพลงพื้นบ้านเป็นที่รู้กันดีว่าเพลงพื้นบ้านของแต่ละภาคนั้น เกิดจากการที่ชาวบ้านเป็นผู้สร้างบทเพลงดังกล่าว และขับร้องสืบต่อกันมาปากต่อปาก โดยส่วนมากเพลงพื้นบ้านก็จะเป็นเพลงที่มีคำร้องง่ายๆ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนั้นๆ ส่วนในภาคกลาง เพลงพื้นบ้านก็จะแตกต่างจากอิทธิพลของสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ โดยแยกเป็นประเภทได้ดังนี้ เพลงที่ร้องเล่นในฤดูน้ำมาก ได้แก่ เพลงเรือ เพลงร้อยพรรษา เพลงรำพาข้าวสาร เพลงหน้าใย และเพลงครึ่งท่อน เป็นต้น เพลงที่ร้องเล่นในฤดูเกี่ยวข้าวและนวดข้าว ได้แก่ เพลงเกี่ยวข้าว เพลงเต้นรำกำเคียว เพลงจาก ซึ่งใช้ร้องเล่นระหว่างเกี่ยวข้าว เพลงที่ร้องเล่นในช่วงตรุษสงกรานต์ ได้แก่ เพลงสงกรานต์ เพลงหย่อย เพลงระบำบ้านไร่ เพลงช้าเจ้าหงส์ เพลงพวงมาลัย เป็นต้น
เครื่องดนตรีพื้นบ้าน ถ้าเอ่ยถึงเครื่องดนตรีพื้นบ้าน ชาวภาคกลางก็มีดนตรีครบทุกประเภท ทั้งดีดสีตีเป่า เรียกได้ว่าครบเครื่องเลยทีเดียว เนื่องจากชาวภาคกลางก็ให้ความสำคัญกับเพลงพื้นบ้าน และมักจะร้องเพลงในหมู่คณะเพื่อเกิดความสามัคคีในการทำงานร่วมกัน สำหรับเรื่องดนตรีพื้นบ้านที่ชาวภาคกลางนิยมเล่นนั้น ได้แก่ ซอสามสาย ซอด้วง ซออู้ จระเข้ ขลุ่ย ปี่ ระนาด เป็นต้น สำหรับอาหารของภาคกลางนั้น มักจะมีน้ำพริกและผักจิ้ม โดยจะรับประทานกับข้าวสวยเป็นหลัก และส่วนมากจะนำน้ำพริกต่างๆนั้น ที่ได้รับการผสมผสานระหว่างภาคกลาง เช่น แกงไตปลา ปลาร้า น้ำพริกอ่อง น้ำพริกปลาทู ต้มยำ ผัดเผ็ด ข้าวผัด แกงส้ม ผัดไทย เป็นต้น จากข้อมูลที่เราได้รับนำเสนอข้างต้น เป็นเพียงขนบธรรมเนียมประเพณี แค่เศษเสี้ยวหนึ่งของภาคกลางเท่านั้น หากใครอยากทำความรู้จักกับภาคกลางให้มากขึ้น ก็อย่าลืมมาท่องเที่ยวชมโบราณสถาน หรือสัมผัสวัฒนธรรมประเพณีแบบฉบับภาคกลางกันนะคะ 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น 10 ตาเห็นหรือจะสู้มือคำ แต่จะว่าไปแค่มือคำอย่างเดียวก็คงไม่พอ ต้องลองมาสัมผัสจากสถานที่จริงๆกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน เจอกันครั้งหน้าในรายการ สานศิลป์สรรสาระ กับดิฉันสุภรัตน์ศรีนาค และจิรัชยาวรรณรัตนพันธ์ สาขานิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการ นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม และขอปิดรายการด้วยเพลงเพราะๆความหมายดีๆกับบทเพลงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
น้อมเสียงกล้าวกราบกรานเอ่ยพระผ่านฟ้า คนของพระราชาถวายสักการะชสดุดี วันราชภัฏ แห่งศักดิ์ศรีเกียรติยศภักดีถ วายองค์ภูมิพระภูมิพล พระมหากรุณาธิคุณล้นฟ้าแก่พ้องชนวิทยาลัยครูชุมชนเคยเถลิงสกลน้ำระบือไกล ทรงพระราชทานน้ำหมายราชภัฏเกริกไกรคนของพระทรงชัยคนของพระราชา ตราพระราชลัญจกรสัญลักษณ์กษัตราทรงพระราชทานมาเป็นตรามหาวิทยาลัย เหล่าราชภัฏภักดีองค์พระภูมิเหนือสิ่งอื่นใดขอทดแทนพระคุณยิ่งใหญ่ด้วยการนำไทยวัฒนาตั้งจิตอธิษฐานมั่นคงท้องถิ่นยืนยงเป็นหลักปรัชญาวัฒนธรรมล้ำค่าสร้างคนของพระราชาราชภัฏเอ่ย วันราชภัฏ แห่งศักดิ์ศรีเกียรติยศภักดีถวายองค์ภูมิพระภูมิพล พระมหากรุณาธิคุณล้นฟ้าแก่พ้องชนวิทยาลัยครูชุมชนเคยเถลิงสกลน้ำระบือไกล ทรงพระราชทานน้ำหมายราชภัฏเกริกไกรคนของพระทรงชัยคนของพระราชา ตราพระราชลัญจกร สัญลักษณ์กษัตราทรงพระราชทานมาเป็นตรามหาวิทยาลัย เหล่าราชภัฏภักดีองค์พระภูมิเหนือสิ่งอื่นใดขอทดแทนพระคุณยิ่งใหญ่ด้วยการนำไทยวัฒนาตั้งจิตอธิษฐานมั่นคงท้องถิ่นยืนยงเป็นหลักปรัชญาวัฒนธรรมล้ำค่าสร้างคนของพระราชาราชภัฏเอ่ย